ถ้าเกิดว่าคุณดันอยากกินหมูกระทะตอนเที่ยงคืน แต่ร้านส่วนมากปิดกันหมดแล้ว ดังนั้นตัวเลือกของร้านหมูกระทะจึงมีน้อยมาก และที่สำคัญคือ ร้านนั้นดันอยู่ในสถานที่ที่ต้องขับรถผ่านป่าไปอีก แล้วคุณจะไปกินมันหรือเปล่าคะ ฉันกับเพื่อนชื่อว่าแนนขับรถมอเตอร์ไซค์มาจนถึงร้านหมูกระทะแห่งหนึ่งที่เปิดตอนเที่ยงคืน ใช่ค่ะ คุณฟังไม่ผิดหรอก ร้านหมูกระทะร้านนี้แนนพาฉันมา มันเปิดตอนเที่ยงคืนจริงๆ มันเปิดตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนจนถึงหกโมงเช้าเลยล่ะค่ะ โดยร้านหมูกระทะที่ว่าก็ตั้งอยู่ในป่าลึก เป็นร้านธรรมดาบ้านๆ โต๊ะนั่งกินเป็นสีแดงทุกโต๊ะ เพราะแบบนี้เองยายแนนเพื่อนของฉันถึงเรียกร้านหมูกระทะนี้ว่า หมูกระทะโต๊ะแดง พอเรามาถึงยังร้านหมูกระทะแห่งนี้ ลูกค้าก็เหมือนจะไม่มีเลยสักโต๊ะ แนน มันอร่อยแน่หรอ ไม่เห็นจะมีคนเลยนะแก นี่มันเพิ่งจะเที่ยงคืนเอง ร้านเพิ่งเปิด ลูกค้าก็เลยไม่มี เดี๋ยวพอเลิกผับสายเที่ยวเขาก็มาต่อกันที่นี่แหละแก แบบนี้นี่เอง พอยายแนนพูดฉันถึงรู้ว่าร้านนี้ที่เปิดเฉพาะช่วงเวลากลางคืนนั้น เปิดให้กับลูกค้าสายเที่ยวที่เพิ่งเลิกผับหรือเพิ่งกลับจากการกินเหล้านั่นเอง ฉันกับเพื่อนเดินไปนั่งที่โต๊ะ ก่อนที่สักพักจะมีพนักงานเสิร์ฟมารับออเดอร์
เอาชุดไหนดีครับ มีชุดเล็กร้อยห้าสิบเก้าบาท ชุดกลางร้อยเก้าสิบเก้าบาท ชุดใหญ่สองร้อยห้าสิบเก้าครับ
เอาชุดกลางก็แล้วกันค่ะ
ได้ครับ รอสักครู่นะครับ
เอาจริงๆนะ ตอนแรกทุกอย่างภายในร้านแห่งนี้ มันดูปกติมากๆ เหมือนร้านเนื้อย่างธรรมดาทั่วๆไปเลยล่ะค่ะ ยกเว้นแต่ไม่มีลูกค้าคนอื่นเลยสักโต๊ะ นอกจากฉันกับยายแนนนี่แหละค่ะ ดังนั้นภายในร้านตอนนี้มันก็เลยค่อนข้างที่จะดูวังเวงไปสักหน่อย แต่ไม่นานนักหมูกระทะก็มาเสิร์ฟ มันดูน่ากินมาก ที่สำคัญเลย หมูและน้ำจิ้มร้านนี้อร่อยเด็ดมากๆค่ะ เป็นไงอะแก อร่อยแบบที่ฉันบอกหรือเปล่า อืม อร่อยมากเลยอะแนน แล้วในตอนนั้นเอง ฉันก็เห็นว่ามีลูกค้าหนุ่มคนหนึ่งเดินไปนั่งยังโต๊ะใต้ต้นไม้ เขามานั่งกินหมูกระทะคนเดียว ไม่แปลกเท่าไหร่ แต่ว่าท่าทางเขาที่ดูนิ่งสงบนี่สิ มันชวนสงสัยจริงๆ แก แก แกว่าผู้ชายที่เดินเข้ามาร้านน่ะมากินหมูกระทะคนเดียวคนนั้นน่ะ ท่าทางเขาดูแปลกๆหรือเปล่าวะแก แปลกยังไงแก ก็ดูปกติดีนี่ไม่เห็นมีอะไรแปลกเลย แต่ว่าหน้าเขาดูเศร้าๆนะแก โอ้ยนี่แก คิดเยอะไปได้ อย่าไปสนเรื่องคนอื่นมากนักเลย กินต่อไปเถอะ แนนเพื่อนของฉันพูดด้วยท่าทางหงุดหงิด ก่อนที่สักพักจะมีเด็กสาวคนหนึ่งเดินมาขายดอกไม้ที่โต๊ะให้กับฉัน ปี้ปี้ ดอกไม้ไหม นี่น้องกะเหรี่ยงหรือพม่าเนี่ย พูดจายังไม่ชัดเลยไปไปฉันไม่ซื้อหรอก เฮ้ยแนนทำไมพูดจากับเด็กแบบนั้นล่ะ มันไม่ดีเลยนะแก ไม่เป็นไรน้อง เดี๋ยวพี่ช่วยซื้ออันนึงก็แล้วกัน ฉันซื้อดอกไม้มาอันนึงก่อนที่ยายแนนจะจ้องมองฉันด้วยใบหน้าที่ดูบูดบึ้งและบึ้งตึง นี่แกไปซื้อดอกไม้จากเด็กนั่นมาทำไมยะ อ้าว ก็น้องเขาดูน่าสงสารออก ดึกๆดื่นๆยังต้องมาเดินขายดอกไม้แบบนี้อีก นี่แกน่ะไม่รู้สินะว่าหมูกระทะร้านนี้อ่ะมันมีเรื่องเล่าน่ากลัวอย่างหนึ่งอยู่นะแก เรื่องเล่าเหรอ เรื่องอะไรของแกอ่ะ แล้วยายแนนก็เล่าให้ฉันฟังว่า เคยมีคนมากินหมูกระทะร้านนี้แล้วก็เจอเด็กมาขายดอกไม้ให้ที่โต๊ะ แล้วเขาก็ลือกันว่าเพื่อนคนที่ซื้อดอกไม้คนนั้นจะเริ่มมีอาการหลอนบอกว่าตัวเองนั้นเห็นผี จนเพื่อนที่มาด้วยต้องรีบพากลับบ้าน ก่อนที่ในระหว่างทางกลับบ้านจะประสบอุบัติเหตุตายเฉพาะเพื่อนคนที่ซื้อดอกไม้นั่นแหละ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหลายครั้งมากๆ จนไม่มีใครกล้าซื้อดอกไม้จากเด็กที่มาขายดอกไม้ภายในร้านแห่งนี้กันสักคน นี่มันก็คือเรื่องเล่าที่เขาพูดพูดต่อๆกันมา แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แกมันก็แค่เรื่องเล่าไร้สาระหรือเปล่า ดูแล้วก็ไม่เห็นจะสมเหตุสมผลแล้วมีอะไรเชื่อมโยงกันเท่าไหร่เลยนี่ ก็แค่ซื้อดอกไม้จากเด็กที่มาขายดอกไม้เอง จะไปตายได้ยังไง เฮ้อ แกนี่จริงๆเลยนะ ตามใจแกก็แล้วกัน หลังจากนั้นฉันก็จ้องมองไปที่ผู้ชายที่อยู่ใต้ต้นไม้อีกครั้ง แต่ครั้งนี้ฉันถึงกับตกใจเมื่อพบว่าเขามีเลือดโชกออกมาเต็มหน้าเต็มตัวเต็มปากไปหมด ดวงตาของเขาก็ยังมีแต่ตาขาวจนดูน่ากลัวอีก เฮ้ย ผีแก ฉันไม่เอาแล้วนะ ผีหลอก เฮ้ย แกเป็นอะไรของแกวะเนี่ย แกไม่เห็นหรือไง นั่นน่ะผีนะแก นี่ยายบ้า ผีเผลออะไรของแก มีแต่คนปกตินั่งกินเนื้อย่างอยู่นั่นไง ใช่คนที่ไหนล่ะ แกไม่เห็นแบบที่ฉันเห็นเหรอยายแนน นั่นน่ะมันผีชัดๆเลยนะ แนนส่ายหัวก่อนที่ฉันจะขอร้องให้ยายแนนพากลับบ้าน เราก็เลยรีบเช็คบิลและขับรถกลับบ้านกัน แต่ในระหว่างทางนั้นฉันก็พบเจอหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ข้างถนนเรื่อยๆตลอดทาง มันทำเอาฉันหลับตาปี๋ด้วยความกลัวเลยล่ะ หลังจากนั้นมอเตอร์ไซค์ของเราก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น ยายแนนที่เก็บดอกไม้ไว้ในกระเป๋าของเธอตาย ส่วนฉันนั้นรอดชีวิตมาได้ ฉันเอาแต่โทษตัวเองว่ามันเป็นความผิดของฉันที่ฉันซื้อดอกกุหลาบนั้นมาหรือเปล่านะ ยายแนนถึงต้องมาตาย ทั้งๆที่ควรจะเป็นฉันต่างหากล่ะที่ต้องตายฉันมารู้ในภายหลังว่าร้านนั้นดั้งเดิมนั้นเป็นสุสานศพไร้ญาติมาก่อน ทำให้ที่ดินของร้านนั้นเจออาถรรพ์หรือพวกผีสัมภเวสีมารบกวนลูกค้าที่ไปกินจนเจอดีอยู่บ่อยครั้ง แต่ที่ฉันไม่เข้าใจเลยก็คือ ถ้ายายแนนรู้เรื่องนั้นอยู่แล้ว ทำไมวันนั้นยายแนนถึงเลือกไปกินหมูกระทะร้านนั้น ทั้งที่เธอรู้ว่าร้านนั้นมันมีประวัติและเรื่องเล่าแปลกๆแบบนี้ถ้าเป็นฉัน ถ้าฉันรู้เรื่องนี้ก่อน ฉันก็คงจะไม่ไปกินหมูกระทะร้านนั้น หลังจากวันนั้น ฉันไม่เคยไปกินหมูกระทะเที่ยงคืนร้านนั้นอีกเลย ถึงแม้ว่ารสชาติของมันจะอร่อยแค่ไหนก็ตาม และนี่ก็คือเรื่องเล่าของเนื้อย่างเที่ยงคืนที่ฉันและเพื่อนที่ตายไปแล้วได้ไปประสบพบเจอมาค่ะ หากคุณชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมิ้นจังด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้มิ้นต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ดูคลิปวิดีโอจบแล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ก่อนใครด้วยนะคะ แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดถูกใจวิดีโอนี้ กับคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น หรือขอเรื่องผีที่อยากให้เรานำมาทำเป็นการ์ตูนได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ